สวัสดีครับผมสวัสดี FC แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศครับที่กำลังรับชมช่างอุ๊ดทำกินเที่ยวนะครับ ขอบคุณกำลังใจดีที่พี่น้องมาให้นะครับ พอก็สร้างอุดมื้อนี้มางานมอเตอร์ไซค์อย่างหน่อยพี่น้อง งานรถใหญ่เอาไว้ก่อน ก็มี เคล็ดลับดีๆนะครับ สำหรับในการแก้ปัญหา อันนี้ก็ฝาสูบเพื่อนนะครับถ้าเป็นฝาสูบมอเตอร์ไซค์มันฝาสูบรถใหญ่ วาล์วมันบางมันหัวนะครับ วาล์วรั่ว วาล์วรั่ว นะครับ ตระกูลยามาฮ่านะครับ ยามาฮ่ามีโอฟีโน่ประมาณนี้นะครับผม ก่อนเขาจะถอดวาล์วนะครับก่อนจะถอดวาล์วออก ต้องเอากระเดื่องวาล์วนะครับ แต่มันจะมี เนี่ยพี่น้องกระเดื่องวาล์วมันจะอยู่ เพื่อนช่างบางคนนะครับ อาจจะเจอปัญหานะ สลัก เสาบูทกระเดื่องวาล์วเนี่ยเสากระเดื่องวาล์วเนี่ยบูทกระเดื่องวาล์วนะครับ มันออกยากพี่น้อง บางตัวออกง่ายก็ออกง่ายครับบางตัวออกยากก็ออกยาก นะครับมื้อนี้ก็เลยสิมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมา แลกเปลี่ยนกันเนาะอาจสิบ่ถูก บ่เหมาะบ่ต้องบ่ควรอะไรที่เพื่อนช่างเบิ่งแล้วนะครับเห็นว่ามันบ่ถูกก็แย้งมานะครับทักมาบอกกันเนี่ยก็ได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ มันข้างในนี่มันจะมีเกลียว เป็นเกลียว8มิลนะครับ8มิลเฮาสิหาน็อตยาว8มิลก็ได้นะครับ หรือผู้ใดบ่มีน็อตนะในคลิปนี้ผมจะเอาเสาเสื้อที่มันเสียแล้วนะครับ8มิลเพราะว่ามันแข็งดีเนาะ มันจะมีน็อตเกี่ยวข้างในนะครับขันเข้าไปเลยนะครับ8มิล ถ้าตัวใดออกง่ายนะครับ เขาขยับนิดนึงนะครับ มันก็ออกตัวนี้ที่ผมเอาออกขยับดึงออกง่ายนี่เพราะว่าผมเฮ็ดออกมาแล้วนะครับ แต่พี่น้องสังเกตนะครับ เมื่อน้ำมันเครื่องแห้ง มันจะติดจะไหม้ เอาออกยากนะครับรุ่นนี้ยากกว่าตระกูล Honda เพื่อนช่างหลายคนอาจจะใช้วิธี ดูดออกนะครับดูดออกกระตุกออก ดูดออกวิธีใดนะครับดูดออกวิธีใดก็คือ สมมุติว่ามันอยู่ในนี่นะครับ ดูดออกก็คือนะครับหา อิหยังก็ได้ที่มันเป็นวงกลมนะครับ วงกลมที่มัน ใหญ่กว่าหน้าแบนตัวนี้นะครับแล้วก็หาน็อตนะครับ ขันลงไปแล้วก็ขันน็อตอัดดูดดูดดูดขึ้นมานะครับ ซึ่งบางตัวมันแข็งนะครับบางตัวมันแข็งผมเคยดูดอยู่ มันจะเฮ็ดให้บริเวณนี้เป็นรอยนะครับ บริเวณนี้เป็นรอยนะครับ มันอาจจะ บางตัวแข็งอีหลีนี่มันสุดนะครับ จนได้ใส่วิธีเป่าไฟให้มันขยายตัวจังค่อยเอาออกนะครับบางตัว แต่ตัวนี้ผมจะบ่ดูดนะครับผมจะใส่วิธีกระแทกกระทุ้งออกนะครับ ตัวนี้ออกนะ ตัวนี้ออกแล้วอ่ะเก็บไว้ แต่ตัวนี้ออกยากนะ8 มิลใส่เลยครับบางไรก็ได้ ขันครับ ผมจะใส่วิธีกระแทก เพราะว่าผมย่านมันนั่น เสียนะครับย่านมันสุด ใส่จานดีดเลยครับ จานดีดตัวนี้ก็บ่ใส่แล้ว เสียแล้ว ขันหัวตัวเมียนะครับปิดไว้ ครับ ผมจะ ดึงเอากระแทกขึ้นกัน ถ้ากระแทกขึ้นแล้ว ดูแล้วมันบ่ออกนะครับมันแน่นนะครับ อันนี้คือ ยกตัวอย่างนะครับ แต่ว่าผมก็เอาออกแล้วล่ะรอบหนึ่ง มันบ่แน่นอ๋อมันแน่นว่าผิดมันแน่นนะครับมันออกยาก ขันนะครับ ขันให้มันสุดเกี่ยว เมื่อนั้นครับไปแก่เบอร์12ขันต่อลงไปนะครับ เพื่อกันมันคาย เบอร์12ใส่แล้วพี่น้อง ขันลงไปตัวข้างในเกี่ยวกับที่ นั่นน้ำหมุนน้ำขยับแน่นิดนึงนะครับเพื่อมันจะได้ออกง่าย ผมกระแทกที่เดียวมันบ่ออกนะครับผมจะกลับด้านเลยนะครับ สูตรนี้ผมเอาง่ายๆเลยครับ ผมจะหาค้อน หรือหาเหล็กนี่ครับตีตรงนี้ ตีกระทุ้งออกนี่ครับผมจะใช้วิธี ตีออกหรือบางคนก็กระทุ้งล่ะแต่มันไงแต่ผมจานดีดมันบ่ใส่แล้วเนาะผมก็ ตีออกเลยครับ ตีออกมาบูทตัวนี้มันก็จะหลุดออกมานี่พี่น้อง เนี่ยเบิ่งสาเหตุ ออกยากได้จนมันสึกพี่น้อง จนมันสึก ขาดน้ำมันหล่อเลี้ยงนะครับ มันก็กัด กินเสื้อกินหยังไป นะครับ เอา สิได้เปลี่ยนพุ่นละพี่น้องเสาตัวนี้ เสียแล้วนะครับจับเลยเนาะ ออกบ่ละบัดนี้ ออกแล้วครับ เนี่ยคือ วิธีหนึ่งเนาะ อาจจะบ่ถูกต้องปานใดดอกแต่ว่ามันออกได้ก็เป็นพ่อพี่น้องให้เข้าใจจั่งซั้นโลดนะครับเนาะ เนี่ย มันก็หลุดออกมานะครับ เดี๋ยว หลังจากคลิปนี้สิลงคลิป ถอดประกอบ เล็บม้า ของ นี่แหละมอเตอร์ไซค์ ก็ว่าได้ทุกรุ่นอยู่นะครับเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง เนาะ นี่แหละ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวทางครับผม ผู้ใดรู้แล้วก็เบิ่งเพิ่นๆครับผู้บ่รู้ก็เบิ่งพ่อ ให้แบบว่า อัน ประดับไปเนาะ ผิดถูกประการใดก็ย้อนแย้งผมมานะครับผม สำหรับคลิปนี้คงจะไว้ส่ำนี้ครับผม เมื่อเอาตัวนี้ออกได้แล้วนะครับมันก็สิสามารถเอา ถอด อิหยังนะตัวนี้มันบ่ออกนะครับออกยาก ออกยากก็ ขันที่เขาแหละครับ ออกยากปานใด ยากก็ ขันมันกระตุกมัน ออกแล้วครับ บางคนก็บ่กระตุกก็เคาะเอานะครับเคาะลงพื้นก็บ่ผิดนะครับได้หมด สึกนะครับนี่คือสาเหตุ เพียงคือต้องได้เฮ็ดชุดฝานะครับแคมขาดน้ำมันหล่อเลี้ยงนะครับ สึก มันจะทำงานอย่างนี้ครับ โอ้ยทางนี้ก็สึกหลายลืมไป นี่ก็สึกหลายมันจะทำงานหมุนไปหมุน หมุนเพื่อให้ตัวนี้ยกกดนะครับ เสียแล้วครับเก็บหนักแล้วเจ้าของรถก็ได้ เดี๋ยวต้องแจ้งมันครับเพิ่นเฮ็ดบ่เฮ็ดก็ว่ากันไหม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประเด็นคือถอดบูชเสากระเดื่องวาล์วแบบ ไม่ง่ายไม่ยากเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าไม่ง่ายไม่ยากหรอก คันเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้กำลังใจช่างวุฒิทำคลิปต่อไปนะครับ พอกันไหมคลิปหน้ากับคลิป ใส่และประกอบเล็บม้า หรือเล็บขาวาล์วนะครับผมคลิปต่อไปพี่น้อง จังว่ากันคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ